สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Gee Money and More Channel นะคะ ช่องที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครการเงินก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณค่ะนะคะ
และสำหรับวันนี้
กีก็จะมาชวนคุยกันถึงเรื่องของ topic ที่ฮอตฮิตที่สุดมากๆในตอนนี้นะคะ นั่นคือเรื่องของ Bitcoin อีกเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ซึ่งสาเหตุว่าทำไมเราต้อง continue นะคะ ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่กี่อัพคลิปนะคะ ลงคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ ก็ได้รับความสนใจมากเลยนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนมากก็คือมีคนแบบ add ไอ จี มาทักมาคุยเรื่องของ Bitcoin กันเยอะมาก แล้วก็ซึ่งคำถามหลักๆที่เจอเลยเนี่ย ทุกคนจะถามว่าแบบ เออพี่คะตอนนี้แบบติดดอยอยู่ทำยังไงดี หรือไม่ก็แบบพี่คะตอนนี้แบบเหมือนช้อนไปหลายไม้แล้วอะไรเงี้ย สุดท้ายแบบไม่มีตังค์แล้วค่ะ หรือบางคนแบบ cut loss ไปแล้วรับกลับที่เท่าไหร่ดี คือคำถามอะไรเหล่านี้นะคะ จริงๆกีต้องบอกว่าคือมันไม่มีใครรู้หรอกนะคะว่าราคามันจะไปที่ไหน เราก็ได้แบบแต่การแบบโอเคเลือกทฤษฎีนู้นทฤษฎีนี้มาใช้ในการดูราคาใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งที่ไม่มีสอนในโรงเรียนหรือว่าไม่มีสอนในตำราที่ไหนนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องของ mindset ในการเทรด Crypto นะคะ ซึ่งน้องๆหลายๆคนเนี่ยที่ทักกีเข้ามาบางคนแบบเหมือนเริ่มเทรด Crypto แต่ว่ายังไม่เคยเทรดหุ้นเลย หรือว่าไม่เคยเทรดอะไรอย่างอื่นเลยนะคะ ซึ่งพอเจอแบบตลาดแบบเนี้ยหลายๆคนก็เริ่มแบบเหมือนเขวเสียทรงไปเหมือนกันก็มีก็เยอะอยู่นะคะ จริงๆวันนี้ต้องก็เลยขออนุญาตใช้ช่องทางนี้นะคะ มาบอกเพื่อนๆละกันว่า mindset ในการเทรด Crypto ที่สำคัญนะคะ คือเราต้องเน้นว่า survival ค่ะว่าเพราะว่าตลาด Crypto นะคะมันเป็นตลาดของ อนาคตเป็นตลาดของ future นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่ทันจุดนั้นให้ได้ เรียกง่ายๆว่าอย่าตายก่อนนะคะ อย่าตายไปก่อน survival คืออยู่ให้ได้ในตลาดนี้นะคะ อยู่ให้ได้อยู่ให้ทนแล้วรักษาเงินต้นของคุณให้ครบนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าจริงๆตลาดเนี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบเหมือนคุณจะมาคิดว่าแบบเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ขายได้กำไรเท่าไหร่หรือแบบอาทิตย์หน้าเดือนหน้าล่ะ หรือว่าแม้กระทั่งถึงจะพูดว่าปีหน้านะคะ กี่ว่ามันยังสั้นไปเลย เพราะว่าต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะว่าตลาด Crypto ปัจจุบันนะคะ คือกี่มองว่ามันเป็นช่วงของการเริ่มต้น cycle เท่านั้นนะคะ แบบจุดเริ่มต้น ซึ่งกี่ต้องขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ ว่ากี่คิดว่าตอนนี้ทุกคนอะอยู่ในจุดเริ่มต้นของ cycle นั้น เพราะฉะนั้นคุณทำยังไงก็ได้ให้คุณอยู่ยาวไปจนถึงว่า Bitcoin หรือว่าตลาดแบบบล็อกเชนแบบว่าระบบบล็อกเชนระบบ DeFi อะไรเงี้ยมันมีการใช้ได้จริง มีการ utilize ได้จริงๆนะคะ และกี่เชื่อว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ค่ะ มันเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกได้มากๆ ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบถ้าเราย้อนกลับไปตอนช่วงที่อินเทอร์เน็ตมาใหม่ๆ อย่างเงี้ย อืม เห็นไหมคะว่า ตอนอินเทอร์เน็ตมาใหม่ๆอ่ะมันช้ามากแล้วแบบอย่างที่เราเองแบบตอนถามตัวเองว่าตอนแรกที่เราเริ่มใช้คอมพิวเตอร์อ่ะเราก็ยังแบบเหมือนใหม่มากเรายังไม่รู้เลยว่าอนาคตมันจะมาได้ไกลขนาดเนี้ยแล้วซึ่งถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้ถึงตอนนั้นถ้ากี่อยู่ถึงตอนนั้นแล้วกี่คิดว่าแบบรู้งี้ว่าถ้ามันจะแบบดีขนาดนี้อะไรเงี้ยกี่ไปลงทุนในแบบหุ้นนู้นนี้ไปแล้วหุ้น Google หุ้น Apple หุ้นอะไรแต่สำหรับวันนี้ค่ะโอกาสของคุณมาถึงแล้วนะคะเพราะว่า Bitcoin อันเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของ cycle จริงๆและสำหรับกี่เนี่ยกี่คิดเลยว่ากี่จะใช้เงินในพอร์ต Crypto เนี่ยนะคะเพื่อเป็นการเงินในการเกษียณคือคิดว่าถือยาวเลยยกเว้นว่ากี่ได้กำไรเยอะจริงๆอะไรเงี้ยค่ะอาจจะ cash out ออกมาใช้บ้างเล็กน้อยแต่แต่หลักๆจุดประสงค์อะคือการถือยาวแล้วอยากให้ทุกคนอะมองไปยาวๆจริงๆนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องของว่าสั้นๆแล้วมันจะทำให้แบบเหมือน mindset ของคุณมันแย่ mindset ของคุณมันเสียถ้าเกิดว่าสมมติแบบคุณคิดโฟกัสแค่สั้นๆแล้วจุดนี้ขาดทุนแล้วถ้า mindset ของคุณมันแบบ negative ปุ๊บอะทุกอย่างมันจะกระทบกับการตัดสินใจนะคะในการเทรดไม่ว่าแบบไม่ว่าคุณจะเทรดอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะนี่แหละค่ะคือคำตอบว่าอยากให้ทุกคนนะคะอยู่ในตลาดให้ได้นานที่สุดนะคะหรือว่าถ้าใครขาดทุนไปแล้วก็พยายามแบบทำยังไงก็ได้อย่าขาดทุนเพิ่มแล้วอยู่ให้ยาวนะคะนี่เป็นครั้งแรกแบบว่าของตลาด Crypto ที่กี่คิดว่าเอา fundamental ของใน theory ในเรื่องของแบบตำรามาใช้ได้จริงเป็นเรื่องของการ stay invest นั่นเองเพราะว่าสังเกตไหมคะว่าแบบเหมือนคนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยลองเอ่อสังเกตดูได้เลยว่าแบบพ่อแม่พี่น้องหรือว่าญาติอะไรเงี้ยคนรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะกลัวตลาดหุ้นคือเคยได้ยินไหมว่าแบบอย่าไปลงทุนในตลาดหุ้นเลยมันเสี่ยงตลาดหุ้นมันโกงตลาดหุ้นมันแบบไม่มีใครรวยได้หรอกอะไรเงี้ยแล้วเชื่อไหมว่าซึ่งคนที่พูดอย่างนี้ทั้งหมดนะคะคือเขาเหล่านั้นปัจจุบันเนี้ยออกจากตลาดแล้วไม่ได้ลงทุนนั่นแหละค่ะคือเป็นเรื่องของว่าทำไมเขาถึงพูดว่ามันไม่ work เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในตลาดนานพอแต่ถ้าคุณไปดูแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือว่าเซียนหุ้นหลายๆคนในประเทศไทยอะไรเงี้ยคือทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าต้อง stay invest และกี่เชื่อนะคะว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ future เป็นเรื่องของอนาคตจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบมา all in กับ Bitcoin ก็ได้นะคะคือเราอาจจะแบ่งเงินบางส่วนนะคะที่เราสามารถแบบถ้าเราเสียได้แล้วในชีวิตเราเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้กระทบกับเงินก้อนนี้นะคะนำมาลงซึ่งกี่เชื่อว่าถ้าคุณได้ดูคลิปนี้อยู่นะคะคุณเป็นหนึ่งในคนที่เชื่อในเรื่องของตลาด Crypto แล้วไม่อย่างนั้นคุณจะไม่มาดูซึ่งกี่บอกเลยว่าตัวกี่เองเนี่ยเป็นฝ่ายสนับสนุนนะคะในด้านของคนที่เชื่อ Bitcoin เช่นกันซึ่งเราก็จะอยู่เป็นเพื่อนกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆจนแก่เลยอีกสิบปีข้างหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าถูกไหม ค่ะก็สรุปเลยนะคะว่าสิ่งที่พี่อยากจะแนะนำน้องๆนะคะหรือว่าพี่ๆก็ได้ก็คือเรื่องของ mindset ในการลงทุนระยะยาวนะคะทำยังไงก็ได้อยู่ให้ได้ stay invest นะคะอยู่ในตลาดคุณต้อง survive คุณต้องอยู่ให้ได้เพื่อจะเห็นความสำเร็จในอนาคตนะคะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่รู้อย่างเดียวว่าในอนาคตนะคะมันจะมี Bitcoin อยู่ตรงนั้น เย้ อ่ะและก็วันนี้ค่ะ กี่อยากจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูกันถึงกราฟ Bitcoin ค่ะ แต่วันนี้นะคะจะไม่ได้มาตีแบบแนวรับแนวต้านให้ได้ดูแล้วว่าเอ้ยอันไหนอะไรยังไง ไม่ใช่นะคะ คลิปนี้เราจะมาให้ดูว่าในการลงทุนใน Bitcoin เนี่ยความผันผวนคือส่วนหนึ่งที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วมันจะไม่ไปไหน ควรจะต้องรับมันให้ได้อยู่กับมันให้ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของตลาด Crypto แต่ว่าวันนี้กีขอมาพูดมาโชว์กราฟให้ดูเป็นกราฟของ Bitcoin แล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็น Crypto ที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดในตลาดณขณะนี้อ่ะเรามาดูถึงภาพกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกราฟ บี ที ซี ยู เอส ดี ก็คือเป็นตัว Bitcoin เลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้อันนี้ราคานะคะจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสี่ร้อย เหรียญ ก็เรียกง่ายๆว่าตกลงมาตั้งแต่นี่เลยนะคะ ประมาณ หกหมื่นสี่พัน ลงมาถึง สามหมื่น กว่าอ่ะซึ่งสิ่งที่ภาพนี้บอกนะคะ เห็น area สีเทานี้ไหมคะ อันนี้กี่ไฮไลท์ไว้นะคะ เป็นเอ่อเปอร์เซ็นต์ในการย่อนะคะว่าจากจุด peak จุดเดิมเนี่ยประมาณ หกหมื่นสี่พัน เนี่ยลงมาถึงตรงเนี้ยจุดต่ำสุดนะคะ ประมาณ สามหมื่น เนี่ยก็คร่าวๆนะคะว่าราคาปัจจุบันนี้ลงมาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอด high เดิม ซึ่งอาจจะดูเหมือนเยอะใช่ไหมคะ แต่ว่าต้องบอกค่ะว่าพอเรามาดูกราฟนะคะ ย้อนหลังกลับไปถึง ตั้งแต่แบบหลายจุดมาก คือมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะคะ ที่ Bitcoin เนี่ยจะมี cycle แบบขึ้นขึ้นตบขึ้นตบอย่างเงี้ยอะย้อนกลับไปไกลๆเนี่ยค่ะ อยากให้ดูภาพเห็นไหมคะว่าจุดนี้ล่ะ อันนี้เป็นจุดปีแบบ สองพันยี่สิบ นะคะ เดือนสองก็คือปีที่แล้วเอง เห็นไหมคะว่าจริงๆปีที่แล้วเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาจากจุด high นะคะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือเทียบง่ายๆว่าตอนนี้จากราคาณปัจจุบันเนี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันแบบลงมาใช่ไหมคะ แต่อดีตเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีมาแล้ว หรือว่าถ้าเราไปดูภาพ week นะคะ ภาพ week นี่เลย อันนี้กี่มีทำไฮไลท์ไว้แล้ว เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าอันเนี้ยคือเป็นภาพชาร์ตนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย Bitcoin อันนี้ลงมาโหดมากนะคะ ลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากประมาณแบบตรงเนี้ยนะคะ เกือบ เอ่อ หมื่นแปด กว่าๆเกือบ สองหมื่น เนี่ย ลงมาต่ำสุดนะคะ ทำราคาที่ประมาณ สามพัน ต้นๆ อันนี้ก็โหดร้ายมาก เห็นไหมคะว่ารอบนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนถามว่ารอบนี้มันจะลงสุดได้แค่ไหนนะคะ บางทีมันอาจมีโอกาส มันไม่มีใครรู้นะคะ อนาคต คือแบบมันอาจมีโอกาสที่จะลงมาถึง แปดสิบ เลยก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะมีโอกาสจะเด้งก็ได้เหมือนกันอะแล้วถ้าเราแบบมาลองมาดูภาพแบบไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะว่ามันมีทุกจุดเลยเนี่ย จุดนี้เหมือนกันตอนอ่าอันเมื่อกี้โชว์ไปแล้วเดือน ปี สองพันยี่สิบ เดือนเฟบนะคะ อันนี้ก็ลงมา หกสิบ อ่ะแล้วซึ่งจุดเนี้ยจุดที่เรากำลังแบบเผชิญอยู่นะจุดนี้นะคะ ลงมา ห้าสิบ เท่านั้น อ่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคงได้แบบ get idea แล้วใช่ไหมคะว่ามีโอกาสไหมมีที่มันจะลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็มี เพราะว่าไม่ใช่มันไม่เคยเกิดขึ้นลงกว่าลงเยอะกว่านี้ก็เคยมาแล้ว แต่ซึ่งกี่เชื่อค่ะว่ามันจะมีfactor หนึ่งที่มันไม่ได้อยู่ในกราฟนะคะ นั่นก็คือทุกช่วงเวลาที่มันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยตัวตลาดคริปโตเนี่ยมันได้ผ่านการพัฒนานะคะ ได้มีแบบผู้ใช้มี user เข้ามามากขึ้น มีคน believe มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่ง ยิ่งเวลาผ่านไปนะคะไอตัวกราฟความเชื่ออันเนี้ยกี่ว่าแบบความเชื่อหรือว่าการใช้งานได้จริงเนี่ยถ้าเราพลอตออกมาเป็นกราฟเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้หวือหวาแต่มันจะค่อยๆขึ้นแบบเป็นเทรนไปเรื่อยๆ และซึ่งกี่เชื่อว่าถ้าเรา stay invest แล้วอยู่ในตลาดนี้ได้นานพอนะคะ เราจะสามารถทำกำไรได้จากตลาดคริปโตได้อย่างยั่งยืนนะคะ ยังไงวันนี้นะคะก็อยากฝากเตือนเพื่อนๆละกันว่า ให้ลงทุนกันอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็เห็นแล้วว่าจากภาพบิตคอยเห็นไหมคะว่าจากชาร์ตตรงนี้มันไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหนนะคะ แต่ว่าเราก็พอที่จะเห็นภาพคาดเดาได้ big picture ว่า อ๋อ เมื่อก่อนมันเคยลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะลงมาเป็นอย่างนั้นอีกก็ได้ แต่อย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่กราฟไม่ได้บอกเนี่ย มันคือเรื่องของ utilization นะคะของ Bitcoin ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงและในทุกๆวัน user มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวแบบอีลอน มัสประกาศ มีข่าวทางการจีนประกาศอะไรอย่างเงี้ย แต่กี่เชื่อนะคะว่าสุดท้ายแล้วอะยังไง Bitcoin อะก็ไม่สูญพันธุ์ มันอยู่ที่ว่าความเชื่อของคุณเป็นแบบไหน คร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วกันจริงๆ คลิปนี้ไม่ได้มีสาระอะไรมากเลย แค่อยากจะมาบอกน้องๆเท่านั้นแหละว่า พยายามนะคะ อย่าไปคิดถึงว่าเราจะทำกำไรจากมันได้เท่าไหร่ คิดก่อนว่าณจุดเนี้ย เราต้องอยู่ในตลาดให้ได้นานที่สุด ถ้าน้องอยู่ได้แบบเกิน สิบ ปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย พี่เชื่อค่ะว่ามันจะมา สิบ ปีข้างหน้าเดี๋ยวตอนนั้นค่อยว่ากัน ตอนนั้นกี่น่าจะทำช่องอยู่แหละ ก็น่าจะมีคน follow สักประมาณแบบ สิบ ล้านคน โอเค ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบแล้ว ถ้าเกิดว่าใครนะคะดูคลิปแล้วชอบเนี่ยกิก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะกับ channel นี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ กับช่อง Gee Money and More Channel นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะแชท chit chat คุยกันอะไรเงี้ยก็ add มาได้นะคะทาง ไอ จี ก็จะเป็นช่องทางที่กี่ active มากที่สุดนะคะ แล้วก็แบบจริงๆมีหลายคำถามมากก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะณที่นี้ว่าแบบมันจะอยู่ที่ช่วงด้วยบางช่วงกี่ก็จะยุ่งมากอะไรเงี้ยแต่บางช่วงถ้ากี่มีเวลานะคะกี่ก็จะพยายามจะมาตอบทุกคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ หมดเวลาแล้วต้องขอไปกันก่อนแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆเนาะแล้วเรามาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กับสำหรับการเทรด วันนี้ต้องลากันไปก่อนละค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ